สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้Oakerก็จะมาเปิดโปรแกรมนะครับทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลU23 นะครับรวมถึงฟุตซอลด้วยนะครับวันนี้มีการแข่งขันกันเรียกว่าแฟนๆกีฬาอย่างเราเนี่ยดูกันแบบว่าไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับรวมถึงนะครับอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยกันสักนิดนึงนะครับว่ามีข่าวอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างในรอบวันที่ผ่านมานะครับและเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับมีรายการแข่งขันเนี่ยที่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอยู่2ทัวร์นาเมนต์นะครับนั่นก็คือฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับแล้วก็ฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราทั้ง2ชุดเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆฟุตซอลเนี่ยก็เอาชนะทางด้านของจีนไปได้3-1 ประตูนะครับแล้วก็ทางด้านของฟุตบอลนะครับเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะอิรักไปได้นะครับ2-0 ประตูนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับและวันนี้ครับมีการแข่งขันทั้งคู่เลยนะครับโดยจะเริ่มกันที่ฟุตซอลก่อนนะครับวันนี้เราจะเจอกับเมียนมาลงแข่งขันครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ เตรียมดูเตรียมเชียร์กันได้นะครับที่ T-Sport 7 ดูกันได้เลยนะครับรวมถึงมีถ่ายทอดสดด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเพื่อนๆก็สามารถดูฟุตซอลกันได้เลยนะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับแล้วช่วงกลางคืนครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคกำลังสวยนะครับไม่ได้ดึกมากนะครับทีมชาติไทย U23 จะลงเจอกับซาอุดิอาระเบียครับเพื่อนๆเกมนี้นะครับถ้าทีมชาติไทยมีแต้มเนี่ยโอกาสเข้ารอบสูงมากๆเลยครับจับตาดูให้ดีครับเกมนี้มีความสำคัญต่อทีมชาติไทยมากๆถ้าเกิดมีแต้มโอกาสเข้ารอบสูงแต่ถ้าเกิดชนะเนี่ยโอ้โหโอกาสเข้ารอบเนี่ยโอกว่าก็แทบจะ 100% แต่ก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูการแข่งขันระหว่างทาจิกิสถานกับอิรักในช่วงเวลา 1:00 นด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและก็ต้องพูดถึงกันสักนิดนึงครับในฟุตบอล U23 นะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านอาเซียนของเราครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอินโดนีเซียครับในเกมล่าสุดนะครับเกมเมื่อวานนี้เนี่ยก็สามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้1-0นะหลังจากเกมแรกเนี่ยแพ้กาตาร์มา 2-0 นะครับแล้วก็เวียดนามครับถัดไปวันก่อนหน้านี้เนาะก็สามารถเอาชนะคูเวตไปได้ 3-1 เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเพื่อนบ้านอาเซียนของเราเนี่ยก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับยกเว้นแค่มาเลเซียที่แพ้อุซเบกิสถาน2-0เท่านั้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้นะครับสำหรับทางด้านของทางฟุตซอลนะครับ6โมงเย็นเจอกับเมียนมานะครับแล้ว4ทุ่มครึ่งเนี่ยฟุตบอลไทย U23 จะเจอกับซาอุดิอาระเบียครับเพื่อนๆซึ่งช่องทางการดูสดของฟุตบอลเนี่ยนะครับจะถ่ายทอดสดด้วยดีสปอร์ต2ทีนี้เราไปดูในเรื่องข่าวของวอลเลย์บอลกันสักนิดนึงครับก็ถือว่า มีความน่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้องสองและแนนเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการออกมาพูดในเรื่องของอนาคตตัวเอง ว่าจะอยู่กับสโมสรไหนนะครับอย่างแนนเนี่ยก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อแหละแต่ว่าอาจจะเป็นทีมไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันนะครับส่วนน้องสองวิภวีเนี่ยดูจากแนวโน้มนะครับน่าจะอยากอยู่ต่อกับทางฮุนไดซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าการเซ็นสัญญาจะเป็นอย่างไรนะครับการต่อสัญญาเนาะซึ่งดูจากมุมนี้นะต่อสัญญากับทางด้านของฮุนไดฮิลสเตทนะครับเดี๋ยวเราจับตาดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับแต่แอดจะอัปเดตเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับนิวเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ